สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับตอนนี้มี Facebook แล้วนะครับเพจ Facebook นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ในรายละเอียดนะครับผมก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับก็จะเอาคลิปวิดีโอนี้ไปลงแล้วก็ อาจจะมีการทำเป็นรูปนะครับในการ แนวรับแนวต้านของแต่ละ ตัวนะครับ เป็นแนวทางเนาะอาจจะพูดได้ไม่ไม่ทุกคลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ฝากช่อง After Doi เหมือนเดิมครับพื้นฐานการเล่นหุ้นนะครับ ก็จะ เป็นพื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นหุ้นนะแนะนำเพื่อนๆหรือมีใครสนใจเนี่ยเข้าไปติดตามในช่องนั้นได้นะครับสำหรับ After Doi ก็มีลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาด้วยกันสามตัวนะครับมี sena แล้วก็ sabuy S A B U Y แล้วก็ jkn นะครับเราเริ่มแรกเริ่มต้นด้วย sena นะครับทำไมผมถึงเลือกหุ้นตัวนี้มานะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทำไมผมถึงเลือกตัวนี้นะ หนึ่งที่ผมมองเนี่ยคือ เนี่ยครับ ขึ้นไปเลยครับตีไป นะครับตัวนี้นะครับ หุ้นก็จะเป็นขาขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะดูแล้วก็ยังเป็นหุ้นขาขึ้นอยู่นะครับ นะครับตัวนี้ก็พูดถึงมันก็ยังเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะตามที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่านี่ครับ หุ้นที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยภาพมันนะผมมองภาพมันคือหนึ่งนะครับ high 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 low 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 มันยกขึ้นทั้งหมดเลยครับ ยกไปทั้งหมดถ้าตีเส้นก็ประมาณนี้แต่ถ้าตีนี่ก็ประมาณนี้ นะครับก็คือใกล้แล้วมันย่อลงมาแล้วนะครับส่วน rsi เขาเนี่ยเรามาดูกันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ rsi เขานะ อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในกราฟมันนะครับเรามาดูกราฟกราฟ week กันก่อนผมข้ามไปครับ day เฉย นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีแบบ เป็นแนวทางนะผมต้องบอกก่อนนะว่าเป็นแนวทาง เมื่อวานก็ไปหาหุ้นนะแต่มันยังไม่ค่อยเจอเพราะมันขึ้นเขียวทั้งกระดานเลย นะครับ Time frame Time frame มันเป็นยังไงเอ้ย Time frame week เป็นยังไงครับ อันนี้มันถึงมันจะหลุดมาเนี่ยครับแต่มันก็ไม่ได้หลุดมาถึง low นี้เนาะแต่ถามว่ามันก็เป็นขึ้นไปแล้วทำขึ้นไปแล้วค่อนข้างที่จะสวยนะครับอาจจะลงมาทำฐานหน่อย นะครับการทำฐานของเขาเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยเขาทำฐานลึกเหมือนกันนะตัวนี้นะ ตัวนี้เขาทำฐานลึกเหมือนกันถ้าในมองกราฟ week นะครับ rsi เขาอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคในมุมมองในระยะกลาง ก็ค่อนข้างที่จะเองระยะกว้างนี่โอเคแล้วนะครับ มาดูระยะสั้นกันดีกว่าว่ากราฟ day เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ rsi เขาอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก oversold ไปแล้วนะ แล้วดีดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ สำหรับตัวนี้นะ sena นะ เนี่ยครับเขาเริ่มทำนะครับ เริ่มเหมือนจะมีแนวกระตุกขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ volume แห้งนะครับ เดี๋ยวผมวัดแนวแนวรับก่อนแล้วกันนะ ผมตีแนวรับกันก่อนนะครับ แนวรับผมเนี่ยผมให้ต่ำสุดเขาเนี่ยตอนนี้เขาทำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมีการทดสอบแนวรับตรงนี้แล้วแต่ผมต่ำให้ให้ให้แนวรับที่มันไม่น่าควรที่จะหลุดก็คือตรงนี้ แต่ถามว่ามันหลุดเกินกว่านี้ได้ได้ไหมได้ แต่ในในรอบนี้ผมให้ตรงนี้นะ นะครับ อาจจะมีการทำ ขึ้นไปแล้วอาจจะไม่ผ่านแล้วอาจจะทำไส้ลงมานะครับ แต่ถามว่าเข้าได้ไหมตอนนี้ ถ้ามองในในในช่วง กราฟตรงนี้นะครับ ในแท่งเทียนเนี่ยครับ ในแท่งเทียนเนี้ยคือ วันนี้มันมีเต็มแท่งเลย นะครับ ถ้าเรามองเนี่ยมันเป็นเต็มแท่งเลยนะครับ เต็มแท่งแล้ว อี เอ็ม เอ ของผมเนี่ยตัดลงมานะครับ ในสำหรับผมเนี่ยการทำฐานเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ทำแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับ ในความคิดผมนะ ถึงมันจะผ่านไปแล้วก็จริงเหอะ แต่ถามว่ามันก็อาจจะเจอแนวต้านในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นแนวต้านสำคัญเลย นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ถ้าเขาสามารถผ่านไปได้ที่ สี่บาทสี่สิบ สี่บาทสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ไม่อาจจะไม่ถึง สี่ บาทด้วยซ้ำ นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ขอดูใกล้ๆก่อน ตรงนี้ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ตัดเยอะ ตัดเยอะหน่อยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญ แนวต้านสำคัญเลยนะครับ ถ้าเขาสามารถผ่านขึ้นไปที่ สี่ บาทได้ สี่บาทสอง สี่บาทสี่ ขึ้นไปเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเค เดี๋ยวผมขอไปแก้ตรงนี้ ผมว่ามันน่าจะเป็นอยู่ที่ สี่ บาท สี่บาทสี่ ในมุมมองผมนะ เพราะว่าแท่งเพราะเส้นตรงเนี้ย มันปิดที่ สี่บาทสี่ สอง สองรอบแล้วนะ แล้วก็ไม่ผ่านปุ๊บตีลงมานะครับ ตีลงมารอบเนี้ย แล้วเขาก็เหมือนจะทำฐาน นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาทำโลไปแล้ว ได้ทำไฮไปแล้ว ตอนนี้เขาน่าทำฐานเนี่ยทำฐานของเขาเนี่ย ผมว่าไม่ควรที่จะหลุดเนี่ยเกินเนี่ยสี่ ห้าบาทหกสิบ ผมมองประมาณนี้นะ ห้าบาทหกสิบ นะ ห้าบาทหกสิบ ถ้าหลุดรอบนี้ก็ให้คัดก่อนแล้วค่อยลองมาเล่นข้างล่างนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญเขาในรอบนี้คือเขาอาจจะขึ้นไปปุ๊บ ถ้าเรามอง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 ตรงนี้ครับ สำหรับผมนะ ถ้าเรามองอยู่ตรงนี้ มองตรงนี้ เนี่ยมองช่วงนี้นะ ถ้าเรามองช่วงนี้ผมว่า rsi เขาก็กระดกขึ้นมาแล้วกระดกหัวขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมว่าน่าจะมีการขึ้นไปแตะแล้วก็ย่อลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไม่ให้หลุดสามบาทหกสิบนะครับ แต่ถ้า หลายๆคนจะเข้าตอนนี้ก็เข้าไปนะครับ สะสมได้ก็สะสมเข้าไปนะครับ สะสมได้ก็สะสมเข้าไปเขาน่าจะย่อ คือตรงนี้เขาทดสอบแนวรับแล้ว แนวรับช่วงนี้มันแข็งแรงมากเลยนะ มันไม่ให้หลุดนะตอนนี้นะณปัจจุบันนะมันยังไม่ให้หลุดนะ แต่ในอนาคตอาจจะหลุดก็ได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ อันนี้ผมแค่มองในระยะ นี้นะครับ ผมว่ารับได้อยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบถึงสามบาทหกสิบ ถ้าหลุดจากนี้ไปให้คัดนะครับสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วก็ปล่อยขึ้นไปสำหรับคนที่ยังไม่มีของเนี่ยผมให้แนวรับที่แนวรับแนวสะสมแรกเนี่ยผมให้อยู่ที่ นี่เลยนะครับ ราคาปิดสามบาทเจ็ดสิบหก นะครับ ในมุมมองผมผมให้ตรงเนี้ย นะครับสามบาทเจ็ดสิบหก นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ผมมองประมาณนี้นะครับ ถ้าแนวต้านเนี่ยแนวต้านสำคัญเขาคือแนวต้านแรกคือแนวต้านนี้เลย นะครับสามบาทเก้าสิบสี่นะครับ หรืออาจจะเป็นไส้ ผมว่าไม่น่าไส้มันน่าเป็นตรงนี้แหละสามบาทเก้าสิบสี่ถึงเนี่ยครับ สามบาท เก้าสิบหกเนี่ยเก้าสิบสี่ เก้าสิบหกเนี่ยสามบาทเก้าสิบสี่ เก้าสิบหกนี่คือแนวต้านแรกที่เขาต้องทำขึ้นไปให้ได้นะครับ อาจจะมีแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านอีกแต่แนวต้านหนึ่งก็คือ นี่ครับ สามบาทเก้าสิบเนี่ยคือแนวต้านของเขา ถ้าเขาไม่ผ่านตรงนี้นะ เอาเป็นว่าเอาแนวต้านแรกก่อนนะครับ มุมมองผมขอเป็นแนวต้านแรกก่อน นะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นแนวต้านเนี้ย ลึกเลยนะหนักเลยนะ นี่เลยนะสามบาทเก้าสิบสองเนี่ย ถ้าแนวต้านนี้ สามารถทำไปได้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็อาจจะย่อลงมาอยู่ในกรอบของสามบาทเจ็ดสิบถึงสามบาทเก้าสิบสองนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถขึ้นไปทดสอบได้ ถ้ามีการย่อลงมาเนี่ยให้ลองรับแค่นี้นะครับผม ก็วิธีการเล่นผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ เราไม่ต้องมองไกล เรามองแนวรับตรงนี้ก่อนและสถานการณ์ตอนนี้หุ้นเหมือนกำลังจะโอเคเลยนะครับ ที่ผมมองสามบาทหกสิบเพราะว่ามันก็ผ่านจุดๆนี้มาเนาะ นะครับเดี๋ยวผมสรุป เขียนสรุปให้แล้วกันนะ แนวรับผมนะครับ สำหรับคนที่มีของแล้วก็เข้าไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีก็ก็รอนะครับ สามจุดเจ็ดหก ถึง สาม จุดหกศูนย์ นะครับ คัด สามจุดหกศูนย์ นะครับ ลงไปค่อยมาเล่นกรอบนี้เลยนะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วิธีเล่นตัวนี้ของผมนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหุ้น อีกตัวหนึ่งที่ผมก็สแกนมาแล้วนะครับ แล้วก็คัดมาแล้ว น่าจะมีอะไรสักอย่างนะในมุมมองผมเพราะว่าผมชอบหุ้นที่มันเป็นทรงทั้งหมดโดยรวมเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะครับไม่ชอบหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่มัน เป็นขาลงนะครับ อย่างสบายเนี่ยก็เป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่เข้ามาเนาะที่ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคเพราะว่าหนึ่งเนี่ย มันเหมือนทำฐานไว้ตรงช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ ในความคิดผมนะมันเหมือนทำฐานอยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ นะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับสบาย นะแล้วพอมันดูกราฟวีค นะเหมือนย่อลงมาแล้วนะครับแล้วก็ rsi ยังไม่ปรากฏผล ในกราฟ week เนี่ยมันขึ้นไป overbought แล้วนะครับแล้วมันจะย่อลงมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเนี่ยเส้นเขาขึ้นไปแล้ว overbought ไปแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับแล้วก็พยายามย่อลงมาหาฐานเนาะในความคิดผมฐานเขาเนี่ย เนี่ยมันหลุดมาปุ๊บแล้วมันไม่ให้ยกให้หลุดแต่ผมว่าฐานเขาน่าอยู่ตรงเนี้ย ผมขอดูตรงนี้ก่อน สูงสุด หกจุดสี่ห้า ปิด หกจุด หนึ่งห้า รับสุดๆไปเลยนะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็ค่อยว่ากันอีกที นะครับในมุมมองกราฟวีคนะ กราฟนี้มันก็ค่อนข้างที่จะลงมาต่ำอยู่ที่ห้าบาทนะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกราฟ นี่ครับ สวยไหมครับ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะจนมันมีแนวแนวต้านแล้วเรามาใส่แนวต้านกัน นะครับแนวต้านเขาอยู่ตรงนี้เลย แนวต้านแท่งนี้คือขึ้นไปปุ๊บเทขายกันเลยนะครับเพราะว่าน่าจะ ไฟกำไรกันมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยเคยใครที่เข้าไปไป ไอ พี โอ นะครับ นี่นะผมมองอยู่ตรงนี้ สูงสุดเขาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับเดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ สิบเอ็ดบาทสามสิบ เพราะว่าต้องตีให้แม่นแล้ว เดี๋ยว คาดเคลื่อนนะครับเราไปดูวิธีการเล่นนี่เขาเริ่มเริ่มเริ่มมีอะไรลงมานะครับเดี๋ยวเราหาฐานแนวรับของเขาก่อน นะครับผมว่าตัวเนี้ยรับน่าจะไม่ลึกมากนะครับในรอบนี้ ผมว่าน่าอยู่ที่ประมาณนี้แหละค่อนค่อนข้างที่จะสวยแล้วเดี๋ยวรอแท่ง confirm อีกสักหน่อย นะ ใครเข้าได้คือแปดบาทยี่สิบเนี่ยเข้าได้เข้าไปก่อน นะครับผมแต่ใครที่ยังไม่มีของหรือรอย่อเนี่ยผมว่าน่าจะ ดูแนวนี้ก่อนนะครับว่าเขาจะมีแรงไหมตอนนี้เขาไปอยู่แนวเนี้ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ดู ขยายก่อน ในช่วงนี้นะ ในมุมมองช่วงนี้ผมนะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยท่านเห็นไหมแท่งเทียนเนี่ย มันไปเจอแนวไหนบ้างมันไปเจอแนวรับตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมตีให้ดู เนี่ยมันไปเจอแนวรับตรงเนี้ยครับ เนี่ยพอมันจะเลยไปปุ๊บมีแรงขายลงมาเลย นะครับเนี่ยครับแนวรับอยู่ที่ เก้าบาทสี่สิบห้า อันนี้ ขึ้นไป เก้าบาทยี่สิบห้า นะครับ เนี่ย เก้าบาทสี่สิบห้า อันนี้ต้องดูที่เปิดเนาะเออผมดูผิด เก้าบาทยี่สิบห้า พอดี เออผมก็ว่าผมก็งงทำไมมันไม่ตรงกัน ต้องดูราคาเปิด เออตรงนี้มันแท่งเปิดนะครับ เก้าบาทยี่สิบห้า พอเจอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมีแรงขายเลย เก้าบาทสามสิบ นะครับ เพราะคนที่เข้าไปตรงนี้มันก็แรงขายขึ้นกับแท่งนี้เหมือนกันนะ แท่งนี้ครับ แท่งสีแดงเนี่ย มันก็มีแรงเลยปะมีแรงซื้อปุ๊บเนี่ยเริ่มมีแรงขายเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันขึ้นมาปิดแก็บด้วยนะครับ นี่เขาเปิดแก็บไว้ขึ้นมาปิดแก็บเงี้ยปุ๊บเดี๋ยวผมว่าน่าจะย่อลงมาทดสอบฐานอีกนิดนึงนะครับ ทดสอบตรงนี้อีกทีหนึ่งว่า เก้าบาทเก้าสิบห้า เนี่ย ถ้าใครอยากจะเล่นก็เข้าไปที่ เก้าบาทเก้าสิบห้า แปดบาทเก้าสิบห้า ได้นะครับ อาจจะย่อลงมาทำทดสอบฐานตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ในความคิดผมนะ นะครับ ถ้ามันหลุดเนี่ยก็รอข้างล่างเลยนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็ไปต่อ นะครับสำหรับคนที่มีของแล้วก็ต้องมาลุ้นครับ เก้าบาทเนี่ยมันเจอแนวเนี้ยปุ๊บมันมีแรงเทขายนิดนึงใช่ไหม แต่ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยคุณก็ลองดูว่าย่อมาทดสอบ แปดบาทเก้าสิบห้า ไหมถ้าย่อทดสอบปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่หลุดเนี่ยถือว่าโอเคแต่ถ้ามันหลุดลงมาหน่อยถึง เก้าบาทแปดสิบห้า เนี่ยแล้วมันดีดกลับขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคนะครับแต่ถ้ามันหลุดมาปุ๊บแล้วรอร่วงเนี่ยก็มารอรับข้างล่างนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือขึ้นไปเลยนะครับก็มาดูแนวต้านเล็กๆย่อยๆว่ามันจะเป็นแนวไหน ที่มันเส้นที่มันผ่านกันมากที่สุดอะ แนวต้านนี้ก็สำคัญต้านนี้ก็สำคัญนะครับ เก้าบาทสี่สิบห้า ถึง เก้าบาทห้าสิบ เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญแต่แนวต้านก่อนที่จะไปเจอเนี่ยคือต้องเจอแนวต้าน เก้าบาทสามสิบห้า ก่อนนะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เนี่ยถึงห้าสิบ เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับเขานะต้องผ่านไปให้ได้นะครับถ้าผ่านได้ก็โอเควิธีการเล่นก็ประมาณที่ผมบอกไปนะครับก็คืออาจจะย่อลงมาทำทดสอบที่ แปดบาทเก้าสิบห้า ก่อนที่มันจะดีดขึ้นไปใหม่นะครับ มันไม่น่าจะลงมาเกินไกลกว่านี้แล้วเปิดแก็บไหมล่ะมันไม่มีไหนเปิดแก็บแล้วนะครับในระยะเนี่ยครับเขาจะโค้งๆอย่างเงี้ยครับ เล่นหุ้นโค้งๆสวยๆแต่ถามว่ามันขึ้นไปเนี่ยยอดรอบนี้มันลงมาเยอะมากนะครับ รอบนี้มันลงมาเยอะมากน่าจะเป็นแนวใกล้ๆเคียงกับชุดนี้ ผมว่าใกล้ๆเคียงกับชุดนี้แหละครับที่เขาน่าจะเล่นนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ เขาจะไม่ค่อยทำฐานเยอะนะแต่รอบนี้เขาทำฐานเยอะมากเลยนะเขาย่อลงมาเรื่อยๆด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรอะไรหลายๆอย่างนะอาจจะต้อง ใช้ระยะเวลานะครับอย่าให้หลุดแปดบาทยี่สิบนะครับระยะสะสมก็คือช่วงนี้ถ้าคุณจะเล่นคุณเล่นไปก่อนตอนนี้ผมบอกแปดบาทเก้าสิบห้านะครับ ถึง เนี่ยครับอย่าให้หลุดตรงนี้นะ แปดบาทแปดสิบนะถ้าจะย่อลงมาผมว่าน่าจะย่อลงมาทดสอบก่อนทดสอบที่แปดบาทเก้าสิบห้าถึงเนี่ยครับ แปดบาทแปดสิบนะครับแล้วก็ก่อนที่ขึ้นไปแต่ถ้าขึ้นไปผ่านไปได้ก็โอเคนะครับการเจอแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับ เก้าบาทสี่สิบห้าถึงเก้าบาทห้าสิบนะครับทดสอบนะ โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่า รับนะครับ รับนะครับ ในระยะสั้นนะครับ รับ รับช่วงช่วงแรกนะครับ อาจจะลงมาทิ้งไส้ลงมาตรงนี้นะครับแต่ถ้าหลุดแล้วก็ ก็ออกนะ คัดสั้นนะคัดสั้นคัดก่อนนะครับ คัดสั้นที่แปดบาทแปดสิบ ถึงแปดบาทเจ็ดสิบนะครับคัดสั้นนะถ้ารอบสองลงมาลึกจริงๆนะลงมาลึกจริงๆก็รอรับ แปดบาทยี่สิบ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสี รับสองช่วงแล้วกันตัวนี้น่าจะย่อลงมาก่อนนะครับ แปดบาทเท่าไหร่แปดบาท ผมว่าน่าจะประมาณแปดสะสมได้ถึง เนี่ยครับ เอาเป็นคัดนะเอาเป็นคัดเอาเป็นคัดเอาใหม่ นะครับเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนแนวแนวรับอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน ว่าให้สะสมถ้ามันหลุดลงมาจริงนะ แปดบาทหกสิบ แปดบาทห้าสิบอืมโอเค รับช่วงแรกนะครับ แปดบาทเก้าสิบห้าถึงแปดบาทแปดสิบ คัดถ้ามันหลุด แปดบาทเจ็ดสิบ แปดสิบถึงแปดบาทเจ็ดสิบ นะครับ คัดนะรับรอบสอง ก็อยู่ในช่วงแปดบาทยี่สิบ ถึงแปดบาท ห้าสิบ ละกันนะครับคัด แปดบาทยี่สิบลงไป นะแปดบาทยี่สิบนะในมุมมองผมคิดประมาณนี้นะครับ อาจจะลายมืออาจจะไม่สวยนะก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผมวิธีการเล่นผมก็จะเล่นประมาณนี้ นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายครับ jkn นะ jkn ทำไมผมถึงเลือกหุ้นตัวนี้เฮ้ยกราฟมันเทรนลงนี่ว่าในระยะสั้นนะเรามาดูกราฟมันกัน นะครับ เนี่ยครับมันมีเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับ ใน time frame day มันนะมันก็เริ่มโอเคนะถ้าตีอย่างเงี้ยมันก็ตีว่าเป็นแนว เริ่มหลุดได้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็พอได้แต่ถามว่าถ้าผมติผมคิดว่าที่ผมชอบเพราะว่าหนึ่งตรงเนี้ยครับ จากแท่งเนี้ยมันขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ แท่งนี้ชนะแท่งนี้นะครับ ก็ผมก็จับคู่ของผมประมาณนี้แหละในมุมมองผมอะนะเนี่ยครับ นี่ นี่ แล้วก็ นี่ และนี่ นะครับเหมือนเป็นตัว V เลย นะครับ นะก็จะประมาณนี้แต่แท่งนี้ผมว่าน่าจะขึ้นไปนะครับในไม่ น่าจะสักพักอะที่เขาจะทำตัวขึ้นไป นี่มันก็ย่อลงมาแล้ว นะครับย่อลงมาค่อนข้างที่จะลึกแล้วนะครับ rsi อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมลืมตีแนวรับแนวต้านเดี๋ยวผมขอตีแนวรับแนวต้านก่อน นะครับอันนี้ก็แนวรับเขาก็อยู่ประมาณนี้ แนวต้านก่อนนะครับ นะครับชนพอดีเลยชนแนวรับของเดิมเลย นะครับ ตัวหนึ่ง สูงสุดเลยเอาไปสูงสุดเลย นะครับเดี๋ยวย่อยๆเดี๋ยวค่อยมาตีใกล้ๆแล้วกันที่พบปะสามสิบก็ย่อลงมายึดลึกพอสมควรแล้วนะเขาทำฐานไว้แล้วเนาะทำฐานไว้เขา ผมว่าเขาทำฐานไว้ตรงนี้ ใช่ไหม ผมว่าเขาไม่น่าหลุดตรงเนี้ย ตีให้ตรงนี้เลย นี่ แปดบาท ตีให้แปดบาท นะผมตีไว้แปดบาท นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะในกรอบนี้นะผมว่าไม่น่าจะหลุดเกินนี้ถ้าหลุดอาจจะทิ้งไส้ลงมาใน ในในในนิดๆหน่อยๆนะครับ Time frame week เป็นยังไงครับ Time frame week rsi เขา เดี๋ยวรอกลับตัวแป๊บหนึ่ง สี่บาท สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสาม กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โค้งไหม โค้งแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะกลับขึ้นไปใหม่ นะครับในมุมมองผมนะผมว่าเขาน่าจะกลับขึ้นไปใหม่ ถ้าตี trend line ในการบีบในกราฟกราฟ week เนี่ยมันก็บีบมาเนี่ย มันก็เหมือนการกลับตัวขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะตัวนี้นะ ผมว่าตัวนี้สวยนะครับผมว่าตัว sena สวยแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็สวยนะครับส่วนsabuyก็ต้องตามนะเพราะว่าเป็นหุ้นใหม่เนาะที่ยังไม่ค่อยรู้จักพฤติกรรมของเขา นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ rsi ในกราฟ Day นะครับ ที่ผมตีไว้ปุ๊บเนี่ยมันเดี๋ยวขอดูแท่งวันนี้ก่อน วันนี้ก็มีการย่อลงมาแต่ไม่หลุดนะ เหมือนเขาจะทำขึ้นไปแล้วมั้งเนี่ย ในลักษณะนี้ไม่น่าจะหลุดเกินนี้แล้วนะ มีทิ้งไส้ปิดเกิดเปิดกงเปิดแกบ หุ้นตัวนี้ไร้กาดนะครับ เปิดโดดปิดโดด นะครับ ยังไม่มีปิดโดดลงมานะ ในมุมมองผมนะ เริ่มจะมีแต่ผมว่าเขาน่าจะไม่ให้หลุดตรงนี้แล้ว ในมุมมองผมนะ นี่ นี่เส้นสุดท้ายแล้ว นะ ผมว่าถ้าคุณจะเล่นรอบนี้คุณ รอไหมอะ น่าจะรอเนาะ สำหรับผมผมว่ารอที่แปดบาท ถึงเนี่ยครับ สะสมได้ในความคิดผมผมสะสมถึงตรงเนี้ย ดูแล้ว อาร์ อาร์ จะไม่ค่อยคุ้มนะ แปดบาทห้าสิบ นะ ผมว่าผมรออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอดูแท่งตรงนี้ก่อน ที่มันมีนัยยะสำคัญ มันไม่หลุด มันไม่ผ่านเนี่ย ผมว่ารอตรงนี้ดีกว่า แปดบาทเจ็ดสิบห้า น่าจะไม่ให้หลุดตรงนี้นะ ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอขยายก่อน มองไม่ออกแป๊บนึง เพราะผมต้องดูหลายๆนี่ อ่า ตรงนี้น่าจะใช่แล้ว โอเค แปดบาทเจ็ดสิบ นี่รอรับตรงนี้ แปดบาทเจ็ดสิบ อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ในระยะนี้ให้คัดถ้าคนที่คันไม้คันมืออยากจะเข้าเล่น นะ ผมว่าเขาน่าจะย่อลงมาอีกนิดนึงนะ เพราะมันเป็นแนวแนวรับสำคัญเหมือนกันนะ ตรงนี้นะ แปดบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ที่เขาจะทำขึ้นไปได้ มันก็เหมือนกับหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้อาจจะมีทิ้งไส้ลงมาแล้วขึ้นไปนะครับ สำหรับมุมมองผมนะ แต่ผมว่าตัวตรงนี้ก็ เก้าบาทห้าสิบ เป็นแนวต้านแรก นะครับ เก้าบาทห้าสิบ ถ้าสามารถขึ้นไปได้ก็โอเค สามารถขึ้นไปไม่ผ่านก็น่าจะย่อลงมาถึง แปดบาทเจ็ดสิบ นะครับ แต่ถ้าหลุด แปดบาทเจ็ดสิบ เราคัดไปก่อนนะ อันนี้ในมุมมองผมนะ ถ้าคุณอยากจะเข้าปุ๊บเข้าปุ๊บแล้วมีถ้าหลุดลงมาเนี่ยผมมาให้ให้ตรงเนี้ย มันมองมันมองได้หลายแบบอะครับ ผมจะอธิบายยังไงอะ ถ้าเป็นผมผมก็อาจจะเฝ้าก่อนถึง แปดบาทห้าสิบ เนี่ย อย่าให้หลุดตรงเนี้ย ถ้าหลุดตรงเนี้ยรอที่ แปดบาทเลยนะครับ เอากลมๆไปแปดบาทห้าสิบถ้าหลุดตรงนี้ผมให้ที่แปดบาทเลยนะครับ นะในมุมมองผมนะ รอบนี้ก็รอก่อนนะครับรอย่อดีกว่า นะครับมันยังไม่มีอะไรที่ confirm ว่ามันจะขึ้นไป rsi เขาเหมือนจะกลับขึ้นมาแต่เขาผมพงกหัวเนี่ยผมว่าน่าจะย่อลงไปอีกสักหน่อยนะครับย่อลงมาถึงแปดบาทเจ็ดสิบถึงแปดบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยแล้วก็ cut ที่แปดบาทห้าสิบถ้ามันหลุดนะแต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปแตะตรงที่เก้าบาทห้าสิบได้นะครับหรืออาจจะแตะตรงเก้าบาทยี่สิบเนี่ยในช่วงนี้เขาน่าจะเล่นกรอบอยู่ช่วงนี้ นะครับเผลอๆจะไม่ให้หลุดแปดบาทแปดสิบด้วยซ้ำนะครับอาจจะทิ้งไส้มาที่แปดบาทแปด แปดบาทเจ็ดสิบนะแล้วก็ขึ้นใหม่ใหม่ แล้วถ้ามันหลุดจริงๆก็รับก็ให้คัดที่แปดบาทห้าสิบนะครับเล่นประมาณนี้นะ อาร์ อาร์ ผมก็สอง ยี่สิบจุดเนาะก็คือสอง ปุ๊บแต่ถ้าขึ้นไปเนี่ยก็ได้หลายนะ ถ้าสมมติถ้ามันขึ้นไปตามแผนผมเนี่ยมันจะขึ้นไปได้หลายนะครับก็สรุปนะครับ รับนะครับที่ แปดบาทเจ็ดสิบถึงแปดบาท ห้าสิบ คัด คัดที่แปดบาทห้าสิบ เล่นใหม่รอบใหม่ รอบใหม่ ที่ แปดบาท นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย วันอื่นจะมีอะไรก็คอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะมีอีกนะครับเพราะ เริ่มเริ่มมีการบ้านแล้วครับครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ